เป็นอย่างไรบ้างสามารถเอาไปใช้แทนกล้องนะฮะจบในตัวเดียวได้หรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ Full HD 60 Frame Rate Super Wide Angle ของ iPhone 11 นะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับ ไม่ใช้ไม้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้รายการโม้ไปเรื่อยนะครับ เราก็จะมาลองกล้องนะครับของเจ้า iPhone 11 กันนะครับ ซึ่งความสามารถของเขาที่ว่าวิดีโอนะขั้นเทพๆมันจะจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะลองทุก ความละเอียด เลยนะครับของ iPhone ไม่ว่าจะเป็น Full HD นะเริ่มต้น Full HD แล้วก็ไปจบที่ 4K นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ปกติเลนส์ wide เนาะแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งก็จะเป็นSuper Wide Angle เลยทีเดียวนะครับ เราก็ จะมาดูคุณภาพนะครับของเจ้า iPhone 11 นั้น เป็นอย่างไรบ้างสามารถเอาไปใช้แทนกล้องนะฮะจบในตัวเดียวได้หรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆก็ ไปเลยวันนี้เราทดสอบวิดีโอนะครับ Full HD ที่ความละเอียด 30 frame rate นะครับ ซึ่งไม่ใช้ไม้กันสั่นนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ปกติเลนส์วายธรรมดานะครับ สังเกตการกันสั่นนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเดินปกติเลยนะครับ นี่นะครับเป็น Full HD 30 frame rate นะครับ ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยส้มนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เราเดินปกติเนาะไม่ได้วิ่งนะครับ เราก็ลองดูนะครับ การกันสั่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นความละเอียดต่ำสุดของ อ๋อไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่ต่ำสุดเนาะแต่ก็เป็นความละเอียดเริ่มต้นแล้วกัน นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเลนส์ wide นะครับ ความละเอียด Full HD 30 frame rate นะครับเลนส์ wide นะฮะ Super Wide Angle แล้วกันไม่ใช่เลนส์ wide ปกตินะ ตัวนี้เป็นตัว Super Wide Angle ของ iPhone นะครับ Full HD 30 frame rate ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือความละเอียด Full HD 30 frame rate นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นนะครับความละเอียด Full HD 60 frame rate นะครับ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ โดยที่ไม่ใช้ไม้กันสั่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็น Full HD นะครับ 60 frame rate นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยส้มนะครับ จังหวัด ลพบุรีนะฮะ ดูการกันสั่นเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ Full HD 60 frame rate นะครับ อันนี้นะฮะ Full HD 60 frame rate นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น Full HD นะครับ 60 frame rate ที่เลนส์ Super Wide Angle นะครับ ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Full HD 60 frame rate เลนส์ Super Wide Angle นะครับ เป็นเลนส์ wide แบบกว้างๆเลยนะครับ อันนี้เป็น Full HD 60 frame rate Super Wide Angle ของ iPhone 11 นะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับ ไม่ใช้ไม้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นความละเอียด 4K 24 frame rate นะครับ ดูการกันสั่นว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณภาพของภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น 4K 24 frame rate นะครับ อันนี้เป็นวิวนะครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยส้มนะครับจังหวัดลพบุรีนะฮะ 4K 24 frame rate ครับ เป็นเลนส์วายปกตินะครับ ก็ดูการกันสั่นและกันเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ 4K 24 frame rate นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นนะครับ 4K 30 frame rate นะครับ เป็นเลนส์วายปกตินะครับ ความละเอียด 4K 30 frame rate นะครับ ดูการกันสั่นของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ 4K 30 frame rate งานวิดีโอนะฮะของ iPhone ดูซิจะเทพหรือเปล่านะครับ 4K 30 frame rate นะครับ ความละเอียด 4K 30 frame rate นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น 4K นะครับ 30 frame rate นะครับ เลนส์ Super Wide Angle นะครับ 4K 30 frame rate เลนส์ Super Wide Angle นะครับ เป็นอย่างไรบ้างไม่ใช้ไม้กันสั่นนะครับ เดินถือเอาเลยนะฮะ 4K 30 frame rate Super Wide Angle นะครับ เพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ 4K 30 frame rate Super Wide Angle ส่วนอันนี้จะเป็นนะครับ ความละเอียดสูงสุดของ iPhone 11 นะครับ ก็คือ 4K 60 frame rate นะครับ ดูการกันสั่นของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ 4K 60 frame rate นะครับ เลนส์วายธรรมดาเนาะ ให้เพื่อนๆไปพิจารณากันดูนะครับว่างานวิดีโอ เป็นอย่างไรบ้างนะ เทพจริงหรือเปล่านะ 4K 60 frame rate นะครับ